ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะผมวันนี้ก็อยู่ในเกม minecraft กับผมเช่นเคยโอ้โหก็ห่างหายกันไปนานมากกับเกม minecraft กันก็วันนี้ก็จะกลับมาเล่นแต่วันนี้จะมากลับมาโดยที่แบบไม่ธรรมดานะคนก็คือวันนี้จะมาเปิดเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นกันเองนี่ผู้เล่นหลายคนกดเข้าไปแล้วก็นี่เซิร์ฟเวอร์ผม เดี๋ยว IP นะผมจะทิ้งไว้อยู่ด้านล่างแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมจะทิ้งไว้อยู่ด้านล่างนะทุกคนอย่าลืมกดเข้ามาดูแล้วกันเนาะ โอเค มาเพิ่มการเสียเวลาเดี๋ยวเรา ลองเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ผม มาแล้ว เดี๋ยวหนึ่งอันนี้ผมเอา command block อยู่นี่ ถ้าใครเข้ามาเนี่ยต้องกด register ก่อนนะผมเดี๋ยวขอข้ามตอนนี้ไปก่อนครับผมเพราะว่าผมเนี่ยคือแบบมือใหม่ในการตัดต่อก็เลยยังไม่รู้จักการเบลอสักเท่าไหร่นะทุกคนก็ นี่พอเข้ามาแล้วเดี๋ยวขอทำเซตก่อน นี่ผมเป็นโอเปอเรเตอร์นะทุกคนหรือว่าแอดมินเอาง่ายๆแบบใช้คำสั่งได้หมดทุกอย่างอะไรประมาณนั้น ไม่ได้อวยไม่ได้เลยนะโอเคคนก็นี่ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดสักแห่งไหนสักแห่งหนึ่งนี่แหละ นะทุกคน พอเข้ามาใช่ไหม ผมจะตั้ง set spawn point ได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวผมตั้ง set home ได้อะ อันนี้คือตอนเข้ามานั้นก็จะมีให้ register แล้วก็ พอกด register ก็ตั้งรหัสผ่านอะไรก็ได้ที่มันแบบ หรือถ้ามันตั้งไม่ได้ถ้ามันขึ้นว่าแบบเลยหรือว่าอะไรทั้งอย่างนึงเนี่ย ก็แสดงว่า เราเนี่ยตั้ง รหัสผ่าน ไม่อะไรอะ เขาเรียกว่า ก็ไม่รู้แบบ ไม่ปลอดภัยอะประมาณนั้นไม่ปลอดภัย เอาคนก็ นั่นแหละถ้าใครก็ตั้งรหัสผ่านแบบ ง่ายๆไปก็ได้มั้งนะทุกคน รหัสผ่านแบบเอาที่มันมีตัวเลขหลายตัวหน่อยก็ดี ส่วนใหญ่น่าจะประมาณ6ตัวมั้ง นะทุกคน โอเค แมปของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ แนวเอาชีวิตรอดก็คือพอเราเกิดมาใช่ไหม ผมจะตั้งบ้านก่อนแล้วนะเดี๋ยวอันนี้ผม จะ locate เนี่ยก็ ไปที่ไหนดีเอ่ย fortress แล้วกันลองไปดูอุ้ย fortress อุ้ย เอาให้พบเหรอ regis เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะ register เลยล่ะ โอเคแล้วก็ อ๋อ มี entity ด้วยนะ งั้นลอง ไปดูอีกรอบหนึ่ง พวกบริเวณใกล้เคียงอะทำไงอะ มาดูนะถ้าผมจะไปหา villager ก็ไม่ได้อะได้หรือเปล่าลองดูสิ นี่เนี่ย player not found คือหาผู้เล่นไม่เจอคือผมไม่ได้จะไปหาผู้เล่นนะทุกคน ผมจะไป หา NPC ก็ไม่ได้เอาเป็นว่า home เนี่ยจะตั้งแบบ ให้เกิดสักประมาณตรงไหนดีเอ่ยตรงไหนดีที่มันพอ มีต้นไม้ไปอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พอท่านผู้ชมเกิดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เกิด ไกลๆตรงนี้สักนิดหน่อยแล้วกัน ต่อไปผมก็จะทำการ set home นี่คือ home location เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมไม่รู้นะว่า home มันคืออะไรก็ได้อาจจะแบบ อ้าว คิว โอเคตาย เอ้ยเดี๋ยว ก็จะเกิดตรงนี้นี่เองโอเคทุกคนเข้าใจแล้ว ถ้าใครเกิดมาก็น่าจะเกิดมาตรงนี้แหละนะทุกคน หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ อันนี้คือผมอ่ะ เจอเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือเดี๋ยวจะให้ดู plugin เลยก็แล้วกันนี่ plugin ที่ผมใช้ The End ทีม The Enchanter เนี่ยยังใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะคนแต่ว่าที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ โอเคก็ง่ายๆ ก็เป็นแนวชีวิตรอดพอเกิดมาใช่ไหมเราก็จะแบบ ทำที่แบบว่า อุ้ย นี่ เป็น survival ใช่ไหม ก็เกิดมาใช่ไหม ก็ตัดต้นไม้ครับผมนี่เอาชีวิตรอดเหมือนไหมครับปกติเลยนะ ประมาณนี้ นี่คือผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ เดี๋ยวเก็บกันโอเค เมื่อผมเข้ามาเนี่ยผู้ชมจะใช้คำสั่งไม่ได้นะแล้วก็พอเกิดมาปุ๊บผู้ชมก็จะกลายเป็นโหมด survival อยู่แล้วนะ อย่าใช้คำสั่งอะไรไม่ได้อันนี้ผมไม่สามารถ test ให้ได้นะเพราะว่าแบบว่า ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับที่การเล่น minecraft 2 จอแบบเนี้ย ผมก็ไม่มี ID หนึ่งด้วยก็ขอไปแล้วกันนะทุกคน ถ้าเป็นแบบถ้ายังไงก็คอมเมนต์ได้นะ ทุกคนเดี๋ยวจะลองอ่านคอมเมนต์ดูกัน นะทุกคนโอเค ก็จะเป็นแนวชีวิตรอดนะทุกคน แล้วก็ protect นี่ก็คือแบบ คือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเซิร์ฟผมมันจะเป็นเซิร์ฟที่แบบ hardcore มากๆเลยทุกคนก็คือเนี่ยจะอยู่ใน game mode survival ก็จริงนะทุกคน game mode เอ้ยไม่ใช่ game mode ปกติอะโหมดปกติระดับความยากปกติเลยเว้ย ทุกคน เมื่อกี้เหมือนพูดเขาว่าเว้ย คือมันเป็นคำสั่งอะเอ้ยไม่ใช่คือมันเป็นคำที่แบบ คนเขาพูดกันบ่อยนะทุกคน คือบางทีเนี่ยมันก็หลุดปากมาไงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วกันถ้าใครถ้าผู้ชมเห็นนี้แล้วก็ถ้าผู้ชมแบบอนุญาตผมพูดคำหยาบแบบได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็จะขอบคุณมากนะทุกคน แบบมันก็ไม่ได้หยาบคายอะไรขนาดนั้นนะ เคยเป็นว่า มา ก็พอเกิดมาใช่ไหมผู้ชมก็ตัดไม้อะไรแล้วก็สร้างบ้านสร้างบ้านก็สร้างกันไปนะทุกคน โอเคเนาะท่านผู้ชมสร้างบ้านใช่ไหมก็คือถ้ามีใครมาทำลายบ้านเราเนี่ยก็คืออันนี้ทางแอดมินจะไม่ช่วยนะทุกคน ทางผมอ่ะจะไม่ช่วยเลยนะ จะแบบ คือตาม คือผมบอกไปแล้วไงว่าแบบ ทุกคนว่าแบบเซิร์ฟผมจะเป็นแบบ hardcore แต่ว่าระดับความยากจะเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่า hardcore หมายถึงว่าแบบคนสามารถทำลายบ้านได้ไม่มี protect แกะอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมลง plugin protect มาแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน แอปที่ใช้เปิดเซิร์ฟนี้ก็จะเป็น แอป Aternos นะทุกคนเป็นแอปเปิดเซิร์ฟเวอร์ฟรีนะทุกคนถ้าใครอยากเข้ามาก็ถ้าอยากทำเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาสอนนะทุกคนเพราะว่าเกม Minecraft ที่ผมไม่ได้เล่นนานมาก ก็อะไรที่ผมว่า Survival Part 1อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอดีตก็อย่าไปจำมันแล้วกัน โอเคเป็นว่าตอนนี้เราก็ จุดไหนเนี่ยที่เกิดเนี่ย น่าจะเป็นจุดแถวๆนี้แหละที่เกิดมา น่าจะจุดนี้แหละ โอเค ผู้ชมเนี่ยก็อย่าลืมมาสร้างบ้านอะไรกันเยอะๆอย่างนี้เลย นะทุกคนถ้าท่านผู้ชม on เนี่ย5 นาทีถ้าผู้ชมแบบ on ในเซิร์ฟเนี้ยใช่ไหม on ไปเรื่อยจนท่านผู้ชมออกเกมจนคนออกเกมหมดละ เซิร์ฟเวอร์ผมอะในภายใน5 นาที 2-3 นาทีนี่แหละมันจะปิดนะ แต่ว่าถ้าแบบ เข้ามาแล้วก็ถ้าแบบคือเซิร์ฟเวอร์ผมอะถ้าแบบ5 นาทีใช่ไหม มีเวลาให้5 นาทีให้คนเข้ามาพอมันหมดเวลาปุ๊บมัน ก็จะทำการเพิ่มเวลาไปเป็น2 นาที3 นาทีอะไรแบบนี้ ถ้ามีคน on อยู่นะมันจะไม่ทำการเด้งหรือว่าอะไรนะคน อย่างเช่นผมเนี่ยผมเข้าอยู่ผมก็สามารถเล่นได้ตลอดเลยนะทุกคน อย่าลืมเข้ามา เล่นกันหน่อยแล้วกันเนาะ คือผมไม่มี spawn อะไรทั้งสิ้นนะทุกคนเริ่มมาก็คือเล่นได้เลยนะ ก็ถ้าใครเริ่มมาแล้วก็โดนฆ่านี่ก็ เดี๋ยวจะลองคิดดูอีกทีนึงแล้วกันนะใครเริ่มมาแล้วแบบโหเจอคนเทพๆอยู่คนเทพๆกำลังรอดัก spawn นี่ก็ อันนั้นถ้าแบบทีเดียวคือตานี่คือโปรแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแบนให้เนาะ ซึ่งมันก็สามารถแบนได้นี่แหละแบน ใช่ผมสามารถแบน เนี่ยแบน player เนี่ยผมสามารถแบนได้นะทุกคน ผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการแบนนะแต่ว่าถ้าผมแบนได้ผมจะแบนนะทุกคน แค่ นะทุกคนนี่เซิร์ฟเวอร์ผมมีผมแค่คนเดียวแล้วก็ นะทุกคนก็ประมาณนี้โอเคเซิร์ฟนี้ไม่ใช่คลิปนี้จะไม่ ได้นานมากเดี๋ยวผมพยายามพูดให้ช้าๆลงนะทุกคนเพราะว่าคือผมแบบติดพูดเร็วมากแต่ว่าเวลาผมพูดปกติมันก็จะเป็นแบบ ปกติเลยอะเป็นแบบ พูดปกตินะทุกคนผมจะไม่ได้พูดเร็วขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันเนาะ โอเค มาก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะทุกคน ซึ่งถ้าใครเข้ามาก็ ลองหาพื้นที่สร้างบ้านดูด้วยกันหาแบบถ้าใครเจอพวกโปรนี่ก็สามารถบอกได้เลยนะทางคอมเมนต์ช่องผมเนี่ย นะทุกคนคอมเมนต์ช่องผมก็สามารถไปบอกได้เลยนะ คือไปบอกคลิปล่าสุดก็ได้นะคนคลิปล่าสุดนะ ผมจะพยายามดูคลิปล่าสุดนะ แบบเจอโปรเจอโปรเจอโปรความจริงผมมี Discord ของตัวเองแต่ว่า คือท่านผู้ชมงงใช่ไหมว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์แล้วคือ เดี๋ยวนึงพระอาทิตย์ก็ตกดีผมไม่ชอบให้พระอาทิตย์ตกดีสักเท่าไหร่มันมืดมากนะทุกคน คือผมมี Discord ของตัวเองแล้วอายุแค่นี้เนี่ยนะ ใช่อายุแค่นี้ อายุประมาณ11 ปีนะทุกคนผมนะตอนนี้เนี่ย ก็ ไม่รู้สิถ้าผมโตขึ้นไปเรื่อยเกมนี้อาจจะมีการพัฒนาไปแบบ อาจจะมี spawn point จะมีแบบ home เป็นบ้านเป็นแบบ spawn point อะไรเนี่ย เป็นของตัวเองเลยก็ได้เป็นแบบ โหเซิร์ฟเวอร์ใหญ่มากๆอาจจะแบบดังในประเทศเลยก็ได้ล้อเล่น <laughs> แล้วก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นคนก็ไม่ได้โม้มั้ง แต่ว่าผมอยากรู้ไอ้พื้นสีนี้มันเป็นพื้นสีอะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าได้ยินเสียงไมค์กระแทกนี่ไม่ต้องตกใจนะทุกคน <laughs> ผมเอามือไปโดนเองแหละขอโทษด้วยว่าแต่พื้นสีนี้คือมันเป็นหญ้าปกติจริงดิ เนี่ย เป็นหญ้าปกติแต่ทำไมสีมันแตกต่างจัง เนี่ยพอมาตรงนี้ก็ยังเป็นหญ้าเนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นหญ้า แปลกแฮะ แปลก เดี๋ยวนะผมจะทดสอบอะไรบางอย่าง อันนี้คือ หญ้าปกติอ่ะวางนี้แต่พอวางในนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นพื้นผิว โอเค <laughs> ก็คนนะ รีรอเดี๋ยวเราก็ปิดคลิปกันเลยแล้วกันก็ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อใหม่ๆด้วยนะทุกคนและก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆเด้อ